มาแล้วกลับ มาแล้วไม่กลับ เมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้ หลวงตาที่เคยอยู่กับเรามาก่อน แล้วขอไปอยู่พักภาวนาที่ สถานปฏิบัติธรรมส่วนบุคคล จังหวัดกำแพงเพชร หลังจากมาร่วมงานแล้วครั้งหนึ่งคืน ได้มาขอลากลับกำแพงเพชรตามเดิม เราก็ได้อำนวยพรให้มีแต่ความสวัสดี และให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามที่เราผู้มีความปรารถนาดี จะอำนวยพรเป็นกำลังใจให้ได้ ย้อนคิดไปถึงพระอีกสองรูป ที่เดินทางมาร่วมงานผ้าป่าทิพย์จากจังหวัดไกลๆ รูปหนึ่งมาจากจังหวัดสกลนคร เมื่อเสร็จพิธีทอดผ้าป่าแล้ว ก็ขอลาเดินทางกลับสกลนครทันทีเลย รูปที่สามซึ่งมาไกลถึงจังหวัดเชียงรายโน่น รูปนี้สนิทกันกับเรามากๆ เพราะเราทั้งสอง เคยอยู่จำพรรษา ตั้งแต่พรรษายังน้อยๆมาด้วยกัน อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่วัดดอยธรรมเจดีย์สกลนคร ด้วยกันมาหลายปี ท่านมาออกโรงทานกาแฟสด ของแท้จากเชียงราย เสียดายเราไม่ถูกโรคกับกาแฟ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว เราคงต้องฉันกาแฟแทนข้าวเป็นแน่ พอหลังจากทำพิธีทอดผ้าป่าเสร็จ ท่านก็เผ่นกลับเชียงรายเลย ครั้งแรกเราก็นึกว่า ท่านจะกลับไปพักผ่อนที่วัดของท่าน เพราะท่านเดินทางมาไกลมากๆ แต่ที่ไหนได้ ท่านส่งข่าวบอกมาว่า ท่านไปออกโรงทานของท่าน ที่วัดอื่นต่ออีก เมื่อเรารับข่าวแล้ว ก็ได้แต่สาธุสาธุมีแรง มีศรัทธา มีความสุข ทำได้ก็ทำไป โดยไม่ให้ใครเดือดร้อน เพราะตายแล้วมันจะไม่ได้ทำ ก็มีอยู่หลายองค์หลายท่านหลายจังหวัด ที่มาร่วมงานกันทุกปี พอมาแล้วกลับบ้าง อยู่ต่ออีกสักพักบ้าง และอยู่ยาวเลยก็มี เช่นปีนี้พระที่มาจากจังหวัดบึงกาฬ2รูป และจากจังหวัดมุกดาหาร อีกหนึ่งรูปยังไม่กลับ ดูแล้วน่าจะอยู่ยาว ซึ่งเราก็ยินดีกับพระทุกรูป ที่จะขอมาอยู่ด้วย โดยเฉพาะพระที่ท่านอาพาธแล้วมาขอรักษาตัวอยู่กับเราด้วย อันนี้เรายินดีอย่างยิ่ง เพราะเราถือว่าเรามีโชค ที่ได้อุปการะพระป่วย ซึ่งในทางธรรมท่านกล่าวไว้ว่า การอุปัฏฐากดูแลพระอาพาธท่านเปรียบเสมือนได้อุปัฏฐากพระพุทธเจ้าเลยนะ เมื่อพูดถึงเรื่องของพระมาร่วมงานแล้วกลับ และไม่กลับก็มีนั้นทำให้เราต้องมา รำพึงทำตามประสาเราว่า คนเราหรือสัตว์โลกทั้งหลายนั้น ก็คือนักเดินทางตัวยงทีเดียว ดังจะเห็นได้จากทุกวันนี้ถนนหนทาง ไม่เคยว่างจากรถที่ใช้เดินทางเลย ยิ่งช่วงปีใหม่สงกรานต์ไม่ต้องพูดถึง รถติดกันยาวหลายกิโลทีเดียว พอมาดูสัตว์ต่างๆที่อพยพเดินทางกัน เช่นมดหรือฝูงวัวป่าควายป่า รวมทั้งสัตว์อื่นๆที่พากันอพยพหนีร้อนหนีหนาว หรือเพื่อไปหาแหล่งอาหารแห่งใหม่ ก็มีให้เห็นตามข่าวสารคดีอยู่บ่อยๆพอเรามาพิจารณาไป ก็ให้รู้สึกสลดใจ ในการที่คนเราหรือสัตว์โลกอื่นๆต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตาย โดยไม่จบไม่สิ้น เหมือนแต่ละคนเป็นนักเดินทาง ชนิดมืออาชีพด้วยกัน ทั้งนั้นอันบางคนเดินทางไปแล้วกลับบ้าน หรือถิ่นเดิมก็มี แต่บางคนกลับต้องเดินทางด้วย ตั๋วเที่ยวเดียว คือไปแล้วไม่กลับหมายความว่าตาย อันนี้ก็น่าเศร้าใจอยู่เหมือนกันนะ แต่จะให้ทำอย่างไรได้ ก็ในเมื่อคนเราหรือสัตว์โลกทั้งหลาย ยังหลงยึดติด อยู่ในความเป็นโลก คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เมื่อติดเมื่อข้องอยู่ในโลกเช่นนี้ ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย เหมือนต้องถูกบังคับให้เดินทาง โดยไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ต่อไป วัดพระธาตุโพธิ์ทอง 13 มกราคม 69